แม่เรา
ครบแล้วดินสอน้องอยู่ไหนคะ
ห้อง
ไปเอามาสิคะ
แม่
หรือไม่ก็เอาดินสอแท่งใหม่ อยู่ในกระเป๋าเราก็มีครับ
มันใช้ได้น้อย อืมผมไม่จะได้มันใช้ได้หลายวันแล้ว
พูดจาไพเราะสิคะพูดจาไพเราะสิ
ใครจะ หัวร้อนนี่
หัวร้อนอีกแล้วตัวแค่นี้หัวร้อนเนาะ
ใช่ใช่ อืม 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 อืม
ถ่ายคลิปเด็กหัวร้อนให้คุณครูดูสิเป็นยังไงให้เด็กหัวร้อนนี่ฮะ คุณครูจะได้ลงโทษถูกไหนคะคลิปเด็กหัวร้อนเนี่ยฮะ
มาเอง
ไหนดูสิ เด็กหัวร้อนดูสิ
บ้า
ใช้ได้อยู่นี่คะผู้เขียนสวยอยู่นี่อ่า สออีสีใช่ไหมคะดออัม
อัมอัม
ดออัมอะไรคะ
เอออัมอัม
ดออัมดำสออี
โออีสี
ดออัม
อัมอัม
มออี
โออีมี
นี่ตัว ดับเบิลยู
เนี่ยดู
เขียนคำว่ามอแอแมไม่เอก
แม่
มอโอดอ
เฮ้ยโด
มอโอดอมด
มด
มอแอแม
มอแอแม่ขอแม่แม่
ไม่เอกแม่
เอกแม่
มอโอดอ
มอโอดอ
มด
มด
อ่านว่า แม่อะไรคะ
แม่ใบทะเล
แม่มด
แม่มดเหรอ
มอแอแม่แม่เอกแม่
แม่
มอโอดอมด
มอโอดอมด
อ่านว่า แม่มด
แม่มด
เก่งมาก อันนี้ดออัม
ดออัมอัม
ดออัมดำ
ดำ
สออีสี
ออีสี
อ่านว่าสี
สี
สีอะไรบัส
สีดำ
เก่งครับ เก่งทุกคนนั่นแหละเก่งทุกคนมีแต่คนเก่ง
ๆแม่รบกวนมาเดี๋ยว
ๆจ้ะเพราะคุณต้องการสมาธิใช่ไหมคะ
อืม
เพราะคุณต้องการสมาธิ
ครับ
ในการทำการบ้านใช่ไหม
แล้ว
ไหน จริงหรือเปล่าอะถ้าเสร็จจริงต้องอ่านให้แม่ดูสิกออา
ตออาตา
กาม
บาบาอาบาไม่ได้อาของเบส
มออี
มาอีมีโอ้ย
ให้พี่อ่านด้วยพี่ก็อยากเก่งสออี
สออีสี
ดออัม
ตัวอัมอัม
อ่านสิกา
ตาตูสีสีดำ
มี สี
ดำด
โอเค
ำลืมมูหู
ตัวนี้ มีอะไรอีกให้อ่านอีก อ่านให้แม่ฟังสิห้าลบหนึ่งเป็น
อืมห้าลบหนึ่งสี
ห้าลบหนึ่งเป็น
่
อ่า
โอ้ยเมมันจะพูด
อ่าหนูหนูพูดสิเจ็ดลบ
หนึ่งลบหกเหลือหนึ่ง
อ่าต่อไป
ห้าลบ ห้าลบ ห้ามีแปดลบห้าเหลือสาม
อ่าข้อนี้
สามลบสามเป็นศูนย์ แปดลบศูนย์ เป็นแปด หกลบหกเป็นศูนย์
โอเค เยี่ยม อ่าอ่าอ่านข้อนี้
เฮ้ย
ชอไม่หันอากาศนอ
แล้วเหลือแต่นอ
ฉัน
สัน
ปอไอ
ตัวไอไต
รอโองอ
รออฮอ
โรง
เรียน
รอเอียนอ
นอเอียนอ
เรียน
เรียน
อ่านว่าฉัน
ไปโรง
ฉันน
ไ
เรียน
เรียนนเรียน
ป โอเค อ่ะอ่านตัวนี้ให้แม่ดูสิ แปดลบ
อ่านไปแล้ว เอาเอาข้ออื่นบ้างดีกว่า เอาข้อ
ดออา
ข้อข้อตัวอาตา
ดออัม
ตัวอัมอัม
มออี
มวยอีมี
สออีสี
อ๋ออีสี
<laughs> ดออัม
โออัมอัม
อะไรคะ
ข้อนี้บ้าง
อืม อ่านสิ
อ่า
บออัว
โอโอ
บัว
โอ
นอไอ
ไอไง
นออา
โอไอ